ครับตามติดชีวิตพอครับพาพอสพัน Perfect ขิมมาเล่นเจ็ดสาวน้อยโอ้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับก็ คนเยอะเลยนะครับบรรยากาศดีมากเย็นสบาย นะครับพี่เฟก พี่ขิม อ่า bye bye หน่อย พี่พอสนะไม่ใช่พี่พันนะครับ พี่พันไม่ลงนะคุณแม่ลุงนะครับ แล้ว พ่อโอมกับ โอ้ น้องพอสนะครับก็ ลงเล่นน้ำเลยนะฮะน้ำตกสวยงามมากนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับนี่น้ำตกนะฮะ ซูมหน่อยซูมหน่อย ซูมไปหน่อย โอ้โห นะครับก็มีสาวๆมาถ่ายรูปเอาบรรยากาศนะ ตรงน้ำตกใหญ่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่ชั้นที่เท่าไหร่เฟกรู้ไหม ชั้นที่ สองสี่ ชั้นที่สี่นะ อ่าแม่ลุงนี่ชั้นที่เท่าไหร่ฮะ สวรรค์ชั้นไหนฮะ อันนี้แม่ลุงลงแบบ ธรรมดานะไม่ได้แบบอันนี้นะครับ อ่าพี่ขิมไม่ลงแล้วพี่ขิมพี่พันธ์นะพี่พันธ์โอ้ย พี่พันธ์ มาไม่คุ้มฮะเสียตังค์แล้วลงได้แค่ครึ่งขา ครึ่งขาเท่านั้น อ่าพี่ขิมตะกิวทิมเท้าแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว เล่นนานแล้วครับก็เพิ่งมาถ่าย อ่าวิดีโอกันนะครับ เดี๋ยวเอาลงคลิปวันเสาร์นี้เลยนะฮะ พามาเล่นเจ็ดสาวน้อยนะครับก็ ใครร้อนก็มานะฮะเย็นดีฮะเล่น ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย นะฮะ เล่นจนพอด ร้องไห้เลยฮะ ครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ย้ายจุด ไม่ได้ย้ายจุดนะฮะเดี๋ยวเอาพอดขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอเคพอด bye bye นะลูก เดี๋ยวจะเพิ่ง bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อยโอ้ดูนะ โอเคครับคลิปนี้ สวัสดีครับ เคไอพี่ขิมพี่ขิมพี่เพก bye bye หน่อยเร็ว bye bye เอาลึกเอาลึกโอเค ครับสวัสดีครับ จบที่พี่พันธ์
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า